เพื่อนๆที่อยากได้สว่านมาใช้ทำงานสักตัวหนึ่ง แล้วก็สามารถใช้งานได้ครบก็แนะนำตัวนี้เลยครับผม สว่าน3ระบบของ MASARU นะครับรุ่น ACDH 195 ตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ใช้งานได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นการนำมาขันสกรูยิงสกรูต่างๆเนี่ยก็ยิงได้ง่ายสบายมากๆเลย หรือว่าเราจะมาเจาะรูไม้ต่างๆ เพื่อทำงาน DIY งานช่างเลยครับผมก็สามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเจาะเหล็กเนี่ยก็เจาะได้ดีเลย หรือว่าเราจะนำมาเจาะปูนเนี่ยก็สามารถเจาะได้นะครับ เพราะว่ามีระบบกระแทกมาให้ด้วย แรงบิดของเขาเนี่ยก็สูงเหมือนกันนะครับ 60 นิวตันเมตรเลย เวลาจะยิงสกรูงานต่างๆเนี่ยเราก็สามารถปรับแรงบิดลึกตื้นของ งานที่เราจะยิงสกรูได้ รุ่นนี้มอเตอร์ของเขานะครับเป็นแบบ brushless ไร้แปรงถ่านนะครับ แล้วก็หมดปัญหาในเรื่องของหัวจับดอกสว่านที่จับไม่แน่นนะครับ เพราะว่าหัวจับของเขาเนี่ยเป็นแบบ grip release นะครับคลิกล็อกตัวน้ำหนักเครื่องเนี่ยก็เบานะครับ ใช้งานได้ง่ายเป็นสว่านแบบขนาดเล็กนะครับ 16.8 โวลต์ซึ่งก็น่าสนใจน่าใช้มากๆเลยนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็กดที่พิกัดล่างซ้ายเลยครับผม